ฉันมาเนี่ยมีธุระอะไรวะ
โอ้ยมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกไอเราเพื่อนกันไม่ได้เจอกันนานว่าก็คิดถึงลือไงก็เลยนักมาคุยกันที่นี่เฮ้ยแต่ว่าลือจำได้ไหมอ้วนมีลูกสาวแล้วก็ลือก็มีลูกชาย
เฮ้ย ตอนสมัยหนุ่มๆที่เราเคยสัญญากัน
<laughs> ใช่
โอ้โหเฮ้ยนี่มันก็หลายปีแล้วนะ ลูกสาวลือนี่คงจะโตเต็มสาวถึงเวลาฤดูผสมพันธุ์ของมันแล้วใช่ไหม
พูดอะไรของมึงวะฮะลูกว่าคงแล้วเว้ย
นี่จะบอกให้นะ
นะ
ลูกชายอัวเนี่ยเพิ่งจะจบปริญญาตรีหมาดๆนะเว้ย
งั้นลีเลยนะถ้าเกิดว่าลูกสาวว่าได้ไปเป็นลูกสะใภ้เลยนะแล้ว
โบราณบอกว่า
เรือล่มในหนอง
น้องจะไปไหน
หนองพ่อมึงสิ
ทองจะไปไหน
ถูกต้อง
จับมือหน่อยเพื่อน เฮ้ยว่าแต่ว่ามันเกือบ20 ปีแล้วนะไม่เคยเห็นหน้าลูกสาวรู้เลยอะ
หมวยลูกสาวว่าเหรอ
มาด้วยป่ะ
แม่เขาเป็นของรักพ่อติดพ่อ
อ๋อ
ไปไหนก็ชอบมาพ่อมาติก็เอามาดูแล
เอามาด้วยเหรอ
เอามาด้วยสิ
ลูกสาวลือคนไหนวะ
ลูกสาวว่า ไอ้นู่นไง
เฮ้ยมันโตขึ้นมันหุ่นดีเว้ย สวยน่ารักด้วยเฮ้ยสุดยอด เฮ้ยลูกลือที่กลางร่มอยู่นั่นใช่ไหม
กลางร่มไอ้บ้านั่นมาลูกใครกูจะไปรู้ฮะ
อ้าวเฮ้ยที่กลางร่มไม่ใช่ลูกลือเหรอ
ไอ้นี่พึ่ง
อ้าวแล้วลูกลือคนไหนอะ
โอ้ยลูกว่าน่ะยิ่งกว่านี้
คนไหนวะ
โอ้โหเอาว่างกงามกังดีกว่า
งดงามไหนอะไหนอะ
อ่ะนู่นไงเดินครึ่งบังไลมาแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นั่งกล่องโลกค่ะ
ใครอะ
อ้าวก็ลูกสาวว่าไง
มึงไปเปลี่ยนกับเตียงโรงพยาบาลข้างๆมาวะเนี่ย
เปลี่ยนทำไมอ่ะเนี่ยหัวแก้วหัวแหวนเหมือนไข่ในหญิงกว่าจะทุบหิงแรกกว่าจะเจอไข่มางาตั้งหลายเดือน
นี่มึงอย่าพูดบ้างอะไรกูจะกระโดดเตะปากมึงอยู่เนี่ย
อ้าวทำไม
มึงพูดมาได้ไงลูกสาวมึงงดงามอ่ะ
ก็นี่ไงงดงาม
งดงามเหี้ยอะไรขี้เหร่อย่างเงี้ย
งดงามของมึงหมายถึงอะไรวะ
คำว่างดงามสวยหยาดฟ้าลงมาสู่ปฐพีดินไงวะ
แม่งไปแปลซะเลิกเลยงดงามของอ้วนน่ะหมายถึงว่างกแล้วซึ่งความงามเรื่องความงามมาลืมไม่ต้องพูดถึงงกไปเลย
มึงก็บอกว่าลูกมึงขี้เหร่ก็หมดเรื่อง
ขี้เหร่ขี้ไหนละขี้หมาชักชัก ใจเย็นงกใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยแผ่นดินแทบสุด
แล้วนี่ใครอ่ะ
อ้าวหวักดีสินี่พ่อผัวในอนาคต
พ่อผัวเหรอ เฮ้ยหลวงพ่อ
พ่อมึงกันเลยอีนี่ลาปามถึงหัวกูเลยเหรอ
เด็ก
ไม่เอาละเลิกลบแล้วไม่เอาละ
หรือพูดอะไรอย่างนั้นที่เราตกลงกันไว้ตอนหนุ่มๆถ้าว่ามีลูกสาวหรือมีลูกชายเราจะเอามาแต่งงานกันไงก็เรือล่มในหนองทองจะไปไหน
ทองเหี้ยอะไรนี่หนองชัดๆ
เฮ้ยเอางี้ละกันนะหรือไม่ต้องคิดมากเลยนะ หรือเอาสิงสอกไปเลย20 ลัง
ฮะ
นะลกอีก4 ครั้ง
ฮะ
บ้างอีก3 หลัง
เฮ้ย
ว่ายกให้เลย
เดี๋ยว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 อัวเป็นฝ่ายชายอัวต้องให้สินสอดหรือ
ไม่ต้องมาให้ไม่ต้องมาให้ถ้าลืมมาให้อ้วลูกว่าคงไม่มีผัวเนี่ยเอามันไปจากชีวิตอ้วได้แล้ว
อ้าว
เขาจะได้ไปมีเหย้ามีเรืองไง
เออมียามีเรือน
ตกลงแล้วใช่ไหม
ใครพูดอ่ะ
อ้าว
กูยังไม่ได้บอกเลยว่าตกลง
ก็ตาเลือบ่งบอกเลยว่าเป็นเพื่อนรู้ใจเลยนะรู้ใจเลย
ป้าหนูต้องแต่งงานกับคนนี้เหรอ
ไม่ใช่หรือต้องแต่งงานกับอาตีลูกชายของอีเท้าเป็นไงว่าลือตกลงนะ
นะ
แสดงว่าอัวต้องตกลงอ่ะเนี่ย
ก็นั่นหน้าตาลือก็บอกว่าตกลงแล้ว
ป้า
โอเค
หนูจะมีผัวแล้วเหรอ
มาเพื่อนเป็นไงว่าเราตกลงกัน
เฮ้ยจับมือ
เฮ้ยมึงจะจัดทำไมวะอีบ้า ว่าจะจับกระมังนุ่ง
อ้าวด่ากันเหรอดีใจมีผัว
เป็นอังว่าตกลงตามนี้นะ
ไอ้สินสอดทองมั่นอย่าลืมนะ
ไม่ต้องกลัวว่าส่งไปถึงบ้าง
อาป้า หนูจะมีผัวแล้วใช่ไหม
ใช่ต่อไปนี้ลูกของเตี่ยก็จะได้มีผัวเป็นมนุษย์สักที
พี่ผัว
ไม่ต้องตื่นเต้นลูกไม่ต้อง